แก้วนี้ขออนุญาตเก็บไว้นะคะ เอาไว้กินปีใหม่หน้าแล้วกันนะคะ คอแห้ง พอดีว่ามางานสายลูกขอโทษด้วยนะคะ ที่บอกว่าหญิงลีจะมานี่มาคามาแล้วค่ะเนี่ย นะคะขอเสียงปรบมือให้หญิงลีหน่อยค่ะ ครั้งที่แล้วมาไม่เต็มยศครั้งนี้บอกว่าจะมาให้เต็มยศนะคะ ลูกชายลูกสาวแม่อยู่ไหนขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ครั้งที่แล้ว มาแบบไม่เต็มที่ครั้งนี้ขอเต็มที่ผู้ชายในฝันขออนุญาตให้ทุกคนช่วยกันร้องช่วยกันเต้นให้สนุกสนานกันเต็มที่เลยค่ะ ตั้งแต่เป็นสาวเป็นกาย ผู้ชายถูกใจไม่มี เออหลงฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง โอเค พาไปนั่งจูจี พาไปเที่ยวชมสวนเด่นดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูกันตั้งหลายคนนะเสียบเสียบหล่นตั้งห้าหกที อะตั้งใจตื่นมาตีสี่แม่ เสียดายจัง
โอ้ผิดหวังเหรอคะ
เสียดายจัง เสียดายค่ะคุณแม่เสียดาย
พลาดค่ะเสียพลาด
ได้
พลาดแกไม่ถึงใจ
ตีห้าไม่ถึงก็ดวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี อะผู้ชายอะไรได้ กะสีกะสิและน่ารักน่าตี เพียนมาอ่อนอ้อซอ ทำสลอกมาตี มันว่าคิดอยู่ว่าว่าจะถูกลวนลามจะทำไงดี อะความคิดก็หยุดลงปั๊บ
น่ารักน่ารัก
เธอตี ตั้งใจตื่นมาตีสี่แม่ เสียดายจัง
เสียพลาดเหรอคะเสียพลาดใช่ไหม
เสียดายจัง
ตรงไหนเสียพลาด
อาตีห้าไม่ถึงก็ด่วนคิดทบทวนเรื่องฟันฉันนี้ ผู้ชายอะไรได้ กะซีกะซิและน่ารักน่าตี เทียนมาออซอ ทำสนองมามี ไม่ว่าคิดอยู่ว่าจะทวนลาจะทำไงดี ความคิดก็หยุดลงปั๊บแล้วหมุนมันหนุบหนับ
น่ารักค่ะน่ารัก
ก็จับไปตี ตกใจตื่นมาตีสี่แม่ เสียดายจังเฮ้ยอีกแล้ว ดีมากอ่ะ ขอบคุณค่ะเพลงผู้ชายในฝันนะคะ ขอบคุณแม่นันนะคะที่ช่วยร้องเพลงนะคะ
จบยัง จบยังคะ
จบแล้วค่ะ
สาวคนนี้สวยค่ะแต่จักรแล้ดำไปหน่อย